ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Road Review ที่นี่คือสถานที่ที่รถยนต์มีชีวิตจริง ๆ ตั้งแต่ความเร็วไปจนถึงสไตล์ ตั้งแต่ความหรูหราไปจนถึงพลังเรารีวิวให้ครบทุกอย่างเอาแล้วออกสู่ถนนแล้วเริ่มต้นการเดินทางของเราวันนี้กันเลย วันนี้เรามากับรถยนต์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถูกสร้างขึ้นจริง รถที่รวมเอาความเป็นซูเปอร์คาร์ระดับโลกเข้ากับความสะดวกสบายระดับบ้านเคลื่อนที่ นั่นก็คือ Ferrari Motorhome รุ่นปี 2026 ที่กำลังเป็นกระแสและได้รับความสนใจไปทั่วโลก Ferrari Motorhome 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การออกแบบเพื่อความหรูหราเท่านั้น แต่เป็นการปฏิวัติแนวคิดของการเดินทาง รถบ้านเคลื่อนที่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยค่ายรถสปอร์ตระดับตำนานจากอิตาลีถือเป็นก้าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในวงการยานยนต์ เมื่อมองจากภายนอกคุณจะเห็นเส้นสายที่เฉียบคมซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์ของ Ferrari ตั้งแต่ไฟหน้าที่ดีไซน์เฉียบคมแบบเดียวกับ Ferrari SF90 ไปจนถึงกระจังหน้าที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งอนาคต ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์แม้จะเป็นรถบ้านที่มีขนาดใหญ่ แต่ยังคงความรู้สึกของความเร็วและพลังได้อย่างชัดเจน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 22 นิ้วเคลือบสีทูโทนเสริมภาพลักษณ์ความหรูหราและความดุดัน พร้อมระบบกันสะเทือนที่ยืดหยุ่นเพื่อรองรับทุกสภาพถนน เมื่อเข้าสู่ภายในความรู้สึกแรกที่คุณได้รับคือบรรยากาศหรูหราราวกับกำลังนั่งอยู่ในโรงแรม 5 ดาวภายในตกแต่งด้วยหนังแท้ตัดเย็บด้วยมือ เสริมด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงาทำให้ Ferrari Motorhome แตกต่างจากรถบ้านทั่วไป ห้องโดยสารด้านหน้าออกแบบมาให้คนขับสัมผัสได้ถึงความเป็น Ferrari เต็มรูปแบบทั้งพวงมาลัยที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่ง F1 หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบ AI และระบบนำทางแบบเรียลไทม์ที่นั่งปรับอัตโนมัติแบบไฟฟ้าพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ ด้านหลังถูกออกแบบเป็นพื้นที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ความสะดวกสบายสูงสุด มีห้องนั่งเล่นที่กว้างขวางพร้อมโซฟาหนังแท้และทีวี OLED ขนาด 65 นิ้วระบบเสียงรอบทิศทางจากโบสที่ทำให้การเดินทางไม่ต่างอะไรจากการพักผ่อนอยู่บ้าน ห้องครัวขนาดเล็กที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน เช่นเตาไฟฟ้าเตาอบไมโครเวฟและตู้เย็นดีไซน์พิเศษในสไตล์ Ferrari ห้องนอนส่วนตัวปูด้วยวัสดุเก็บเสียงเพื่อความเงียบสงบ มีเตียง king size ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ รวมไปถึงห้องน้ำที่ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยหินอ่อนและฝักบัวระบบ rain shower ด้านสมรรถนะ Ferrari ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Ferrari Motorhome 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด V8 Twin Turbo ที่ให้พลังมากกว่า 750 แรงม้าผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงบิดและประสิทธิภาพเชื้อเพลิง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 4.8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีขนาดและน้ำหนักระดับนี้ ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้กว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเกินพอสำหรับการเดินทางไกล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้การควบคุมแม่นยำแม้บนถนนลื่นหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อน ระบบความปลอดภัยก็ถูกจัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและเซ็นเซอร์ 360 องศาที่ทำงานร่วมกับกล้องรอบคันเพื่อช่วยจอดรถได้อย่างปลอดภัย รวมถึงระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าสำหรับการเดินทางระยะไกล เทคโนโลยีการเชื่อมต่อภายในรถยังรองรับ 5G และระบบสมาร์ทโฮมทำให้คุณสามารถสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เพียงปลายนิ้วหรือคำสั่งเสียง สำหรับราคาของ Ferrari Motorhome 2026 แน่นอนว่าไม่ใช่ราคาที่ทุกคนเอื้อมถึง คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 65 ล้านบาทไทยราคานี้รวมถึงออปชั่นพิเศษ และแพ็กเกจการปรับแต่งที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบ ถือเป็นยานพาหนะที่สร้างขึ้นมาเพื่อกลุ่มลูกค้าเฉพาะที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบาย และความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน เมื่อมองภาพรวมแล้ว Ferrari Motorhome 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบ้านแต่เป็นการยกระดับการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษสุด ทั้งในด้านการออกแบบภายในที่หรูหราสมรรถนะที่เหนือระดับและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ใครที่เป็นแฟน Ferrari จะต้องตกหลุมรักและใครที่ชอบการเดินทางก็จะได้สัมผัสความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือการรีวิวจาก Motor Road Review ถ้าคุณชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำรถยนต์สุดพิเศษมารีวิวให้คุณได้ชมกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ